สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel สวยงาม เห็นไหมครับ เห็นผู้หญิงที่ร้องเพลงให้เราได้ฟังกันไหมฮะ อ่ะรำเซิงแล้วนะครับ เนี่ยแหละลำซิ่งของแท้ วันนี้ชีมาในชุดสีส้มนะครับ ส้มแล้วก็ตัดด้วยบูทขาวนะฮะ เข้ากันมากๆเลย แล้วก็แดนเซอร์เนี่ยขนนะครับ โอ้โห นกยุงนกยูง สีม่วงสีม่วง สีขาวตัดกันระยิบระยับเต็มไปหมดเลยแสงสีเสียงสุดยอดมากๆเลย สปอนเซอร์นะครับ ตัดขอบแบบช่ำๆนะฮะ คนดูก็พร้อมใจกันยกมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับ แพรวพราวแสงทอง แสงแฟลชนะครับ ก็สาดส่องไปที่เธอคนนี้นะฮะ เรียกได้ว่าตัวจริง เธอสวยมากๆนะครับ เซ็กซี่มากๆเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าอวย ไม่ได้อวย เราชื่นชมนะครับ เปิดตัวแพรวพราวแสงทอง บ้านหวายตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วงแพรวพราวแสงทองเขาจัดเต็มครับ วันนี้ขนมาทั้งวงเลยนะฮะ เออ เอาสิ สุดยอดมากๆเลยนะครับ เห็นไหมลีลาท่าทางนะครับแต่ละคนก็เข้ามาบอกโอ้โห สวยเลิศค่ะแม่ แม่แพรวสวยมากๆ วันนี้ชุดสวยงามมากๆ นางเอก ปังมากๆนะครับ ก็มีถ่ายรูปนะ เออสายห้าอยู่ด้านหลังเสื้อแดง <laughs> จับมือให้ติ๊บมาลัยน้ำใจแล้วก็ให้ติ๊บมือนะครับ น่ารักมากๆไปพระบอกไม่เอาแบงค์เขียวกูจะเอาแบงค์แดง เออนะพูดเองแอดดิวเดี๋ยวพูดเอง <laughs> น่ารักครับน่ารัก เป็นภาพที่ประทับจิตประทับใจกันไป หลายคนเนี่ยเข้าไปดูศิลปินเนี่ยเขาก็อยากเห็นศิลปินตัวจริงเนาะอยากเห็นใกล้ๆ อยากจะยื่นแบงค์ยื่นทิปให้เห็นเหนื่อยเดินทางแล้วก็ซุ่มซ้อมการแสดงอ่ะเจอตัวจริงเอาซะหน่อยวะอ่ะเดี๋ยวส่งแบงค์ให้หน่อย ทิปมือนิดนึง พอเป็นกิมมิคเล็กๆไหนๆก็เข้ามาชมละ ถ้าเป็นแอดดิวนะครับแอดดิวก็ส่งให้เหมือนกันนะแต่แอดดิวไม่ส่งแบงค์เขียวดินะแอดดิวส่งเหรียญบาท <laughs> ล้อเล่นเฮ้ยใครกันส่งเหรียญบาทบ้าหรือเปล่า ส่งแบงค์แดงไปเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วส่งแบงค์แดงไปเลยนะแต่แบงค์เขียวก็ได้แบงค์ไหนก็ได้หมดครับ แล้วแต่มันอยู่ที่ความสมัครใจของแต่ละบุคคล แบงค์เขียวแบงค์แดงแบงค์อะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดเลย เพราะว่าเราอย่าไปดูถูกเงิน เขาบอกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะครับ ก็คือเงินเล็กๆน้อยๆเงินบาท 2 บาท 3 บาท ทุกบาทมีค่าหมดอยู่ที่เราจะเห็นค่าของเขาหรือเปล่า 1 บาทเนี่ยถ้ามันได้รวมตัวกันนะฮะ มันอลังการมากๆเลยนะครับ แบงค์20เนี่ยแอดดิวสอนหลานเสมอนะเวลา จะให้ทิปใครเนี่ย แบงค์20เนี่ยให้ไปเลย20 40ไม่น่าเกลียดให้ไปเลยนะครับแบงค์20หยอดวันละ20เวลาหยอดทุกวันทุกวัน พลังมันยิ่งใหญ่นะครับ พลังมันมหาศาลนะเวลามันรวมตัวกันน่ะ คุณอย่าไปดูถูกเงินนะครับฉะนั้น20ก็คือเงิน ส่งให้แบงค์เขียวก็คือทิปหน้าเวทีเห็นศิลปินเหนื่อยอ่ะก็ส่งกันไปนะอ่ะก็พอหอมปากหอมคอนะครับสวยงามมากๆสวยมากๆเลยแพรวๆตัวจริงสวยมากสะออนคนหลายเด้คนเยอะจริงๆงานนี้คนเยอะครับแม่แพรวใส่เสื้อสีส้มเห็นไหมฮะเสื้อเนี่ยเป็น ชุด จากร้านคุณพจน์ดีไซน์นะครับ เป็นชุดใหม่เลยไม่เคยเห็นแพรวๆใส่เสื้อสีส้มแบบนี้นะฮะ สีแบบตัดแบบฉ่ำๆเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเป็นเสื้อสีส้มเป็นเดสนะฮะปักด้วยเลื่อมลายเห็นไหมฮะสวยไหมครับ เอาสินะเสื้อแบบนี้นะครับติดพงติดเพชรว่าไปเอาจริงๆถ้าซื้อขายกันเนี่ยถือว่าแพงนะตัวเป็นสงเป็นแสนเลยนะครับเนี่ย นะถึงหรือเปล่า แอดดิวก็ไม่ได้สันทัดเรื่อง เสื้อเรื่องดีไซน์การออกแบบเนาะ สันทัดเรื่องการเล่าข่าวมากกว่าแต่ว่าเสื้อเนี่ย แอดดิวว่าระดับแพรวๆระดับศิลปินหมอลำเนี่ย ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ expensive มีราคาแพงหน่อยนะฮะก็ ไม่ว่ากัน ใส่อะไรก็ใส่คนสวยใส่อะไรก็สวยนะครับ คนสวยอะไรก็ใส่สวยหมดเขาบอกว่าคนสวยก็เปรียบเสมือนไม้แขวนเสื้อชั้นดีเวลาไม้แขวนเสื้อไปอยู่กับเสื้อตัวไหนเนี่ยก็ดูดีหมด เพราะไม้แขวนเสื้อดีนะครับที่สุดมากๆเลยนะ ให้ดูกันไปนะครับสำหรับ แพรวพราวแสงทอง แพรวพราวแสงทองเมื่อ5 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ชีก็ นั่งทานอะไรอะ ข้าวต้มหรือเปล่าข้าวต้มมัดใช่ไหมครับ นั่งทานข้าวต้มมัด บ้านหวายนะครับอำเภอเสนภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดหน้างานชมฟรีรับเชิญแคมปัสด้วยซื้อตั๋วที่ไหนครับที่เพจนาริตะไลน์นะฮะ โอ้โหนะครับก็ทานข้าวต้มมัดกันไป ทานข้าวต้มมัดแทนข้าว เบาๆพอกรุบกริบกรุบกริบ ก่อนขึ้นเวทีนะฮะ เอาสินะครับ คนดูก็มาให้กำลังใจเยอะนะแพรวๆเนี่ยอย่าไปว่าอะไรเธอเลยนะอย่าไปด่าเธอเลย อะไรที่มันแล้วก็ให้มันแล้วไปเริ่มต้นใหม่เราเนี่ย เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันได้นะ สมานฉันท์ที่ดีต่อกันได้นะครับไม่อยู่ข้างใครทั้งนั้น เราส่งเสริมศิลปินทุกคน เราส่งเสริมศิลปินทุกท่านเราส่งเสริมศิลปินไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ที่เขาสร้างผลงานให้เรารู้สึกว่ามีความสุขนะครับส่งเสริมกันไปนะอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่าไปตีกันอย่าไปหาเรื่องทะเลาะวิวาทกันจริงๆมันมี2แบบคือ ทะเลาะกันแบบทางตรงกับทางอ้อมแล้วก็ซึ่งซึ่งหน้าซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยคือตีกันนะทางตรงก็คือการฟาดฟันด้วย อาวุธสงครามนะครับนั่นก็คือการ พูดแบบน้ำลายสาดกันไปสาดกันมา แล้วก็ทางอ้อมนะฮะอาจจะเป็น เจตนาเลยโดยตรงเลยนะครับโดยการ เผยแพร่ ภาพหรือกระจายสิ่งที่ไม่ดีออกไปในวงกว้างอะไรประมาณนี้นะก็เยอะเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ชีสู้ชีวิตนะครับแม้กระทั่งช้อนปลอมนะฮะชียังสู้เลยนะ <laughs> นะครับ ชีเป็นคนน่ารักนะครับแพรวๆเนี่ยเขาก็สู้เหมือนกันนะครับ ให้ดูชุดให้ดูการแสดงไปแล้วนะจะมีอะไรอีก S&P เนี่ยก็เสิร์ฟตลอดนะในเรื่องของการแสดงนะครับ เห็นไหมฮะ สวยหล่อมากๆนะครับน้องแคมปัสนะครับสวยจริงๆหล่อจริงๆน้องซันก็มาในชุดแบบแจ็คเก็ตดำนะฮะ น้องซันใส่แจ็คเก็ตดำแล้วขึ้นเนาะแล้วก็มีเสื้อขาวข้างในนะครับเอาสิ อันนี้คือหลังไมค์เห็นคนนอนอยู่ไหมฮะ นะ น่ารักครับคู่นี้เขาน่ารักนะ ก็ให้ดูกันไปแล้วกับแพรวพราวแสงทองเนี่ย มีการกราบงามๆน้องซันอยู่ข้างหลังนะครับ มาเพื่อม่วนอย่างเดียวนะม่วนหรือม้วน <laughs> ม้วนผม ม้วนกรุบกริบกรุบกริบเอ้ยไม่กรุบกริบแล้วดิ อันนี้คือแบบ เยอะนะ คือคนเยอะนะ เอาเรื่องอยู่เด้อ คนเอาเรื่องอยู่เด้อ มีงานสินค้าข้างหน้าเหรอครับหรือยังไง ใช่ไหมฮะมีงานสินค้าข้างหน้าหรือเปล่า สุดยอดครับ ก่อนนั้นเนี่ยคือแพรวๆเนี่ยทานข้าวต้มมัด พอทานมาได้สักพักหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าทานกี่ชิ้นนะครับแต่ว่าอิ่มท้องแล้วจะทำให้เราเนี่ยไม่ตื่นเต้นเขาบอกว่าถ้าเรากินพวกข้าวต้มกิน อาหารที่อบอุ่นร่างกายเช่นมันนะฮะมันต้มอะไรพวกนี้จะทำให้เราตัวไม่สั่นไม่ตื่นไมค์ไม่ตื่นเวทีอันนี้ทริคดีๆสำหรับผู้ที่ ขึ้นเวที การร้องเพลงประกวดหรือการ ขึ้นไปบนเวทีเพื่อแสดงโชว์อะไรต่างๆเนาะเขาจะมีทริคแบบนี้เพื่อให้อบอุ่นร่างกายพวกมันข้าวอะไรอย่างเงี้ยนมอะไรอย่างเงี้ยจะไปช่วยให้ร่างกายเนี่ย ได้รับความอบอุ่นนะครับ เนี่ยเห็นไหม คนดูก็เยอะเยอะๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะ แพรวพราวเขาเป็นคนน่ารักเห็นไหมฮะ มือไม้อ่อนนะน้องซันก็มือไม้อ่อนเหมือนกัน นะตบมืออยู่ข้างหลังนะให้ตรงให้ติ๊บกันไปนะ ก็ขอถ่ายรูปกันไปคนเต็มเลยเห็นไหมฮะเนี่ยคนเยอะมากเลย ดูดิ เต้นกันนะ ก็สนุกสนานครับ คนที่มาเนี่ยบางคนเครียดบางคนเบื่อ พอมาเขาก็อยากจะปลดปล่อยอยากจะเมามันอยากจะสนุกสนาน ไม่มีใครเข้ามาคิดเล็กคิดน้อยหรอกนะ เขาก็อยากจะมาสนุกสนานกันนั่นแหละแพรวพราวก็มอบความสุขทำหน้าที่ของเธอไปชีก็เสิร์ฟไปนะครับ พอให้ตรงให้ติปมีแบงค์50เห็นแวบๆสีน้ำเงินเมื่อกี้นี้ สีน้ำเงินแบงค์50หรือเปล่าแต่ที่รู้คือชีมือ ปุ๊บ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 ไวมากนะ มือกำแน่นเลยไม่ปล่อยเลยนะครับถ้าเรื่องเงิน <laughs> เก็บเรียบครับหน้าเวทีชีเก็บหมดครับ แบงค์20แบงค์50ชีเก็บหมดครับนะ ก็ยืนมาให้เองนี่ ก็รักของเขาอ่ะเนาะเขารักของเขานี่ ให้กันไปนะครับเขาบอกว่าชุดวันนี้คือสวยสง่างามมากๆเลยชุดสีส้ม ชุดสวยน้องน่ารักเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดขอติดตามน้องนะครับปังปังปังแพรวพราวสวยมากๆพระเอกหล่อมากๆนะพลังเสียงแพรวพราวสุดยอดมากละมุนมากกำลังว่างนางเอกชุดใหม่สวยมากค่ะแต่ยังไม่เห็นพระเอกเลยตีหนึ่งแล้วนี่ไงครับออกมาแล้วไงก็น่ารักกันไปนะครับร้อยเอ็ดบ้านคอยพี่น้องหลายคักเสียดายอยู่กทมเลยบ่ได้ไปหาพระเอกนางเอกบางคนเนี่ยเขาอยู่กทมนะเขาอยู่ในตัวเมืองเขาก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเขาอยู่เขตปริมณฑล นะแพรวพราวกับซันก็ไปเขตปริมณฑลมั่งนะครับจะได้ทั่วๆถึงกันนะทั่วถึงทั่วถึงอะไรประมาณนี้นะครับ คนเยอะ ยอมรับว่าคนเยอะจริงนะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคือคนเยอะมากๆครับดูเลยฮะ เห็นไหมฮะ คือคนเยอะจริง เยอะจริงอะไรจริง ให้ดูกันไป เยอะมากครับ เดี๋ยวจะมีอยู่ ช็อตหนึ่งนะฮะ มีอยู่ช็อตหนึ่ง เห็นไหมแพรวพราวก็ไปรับเงิน กราบขอบคุณค่ะ แม่ยกก็จับมือไม่ปล่อยนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแบงค์แดงเลยนะฮะมีแต่แบงค์เขียวนะครับ <laughs> เราเล่นขำๆเนาะเอาสนุกเอามันไว้ก่อน เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจเอาสนุกเอามันไว้ก่อนนะฮะ